สวัสดีครับทุกท่าน อย่างที่ผมได้เขียนลงไปในเฟซนะครับ ตอนนี้ผมก็สวดมนต์เสร็จแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ทำสมาธิ ก็เดี๋ยวตั้งใจว่าจะทำสมาธิก่อน แล้วค่อยมาเขียนบทความเกี่ยวกับในหลวงในดวงใจตลอดกาล เป็นตอนที่ 8 แล้วนะครับ ที่ผมตั้งใจจะเขียนตอนนี้เนี่ย ผมนึกไปถึงดินแดนที่ผมรักมากก็ที่เชียงใหม่ แล้วก็ที่นั่นเนี่ยมีภูพิงค์ราชนิเวศน์ แล้วก็เป็นความประทับใจอะไรหลาย ๆ เรื่องที่เกิดขึ้นที่เชียงใหม่ รวมทั้งที่ผมได้มาไปมีโอกาสได้ขึ้นไปที่พระตำหนักด้วยนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยก่อนที่ผมจะเขียนบทความนะผมก็เลยอยากจะให้ทุกท่านร่วมกันฟังเพลงไพเราะ ซึ่งเป็นเพลงพระราชนิพนธ์ลำดับที่ 28 นะครับในหลวงนะท่านได้พระองค์ได้พระราชนิพนธ์เป็นทำนองไว้ แล้วก็คุณหญิงมณีรัตน์บุญนาคนะครับ ได้แต่งเนื้อร้องซึ่งไพเราะสุดๆเลยนะเราจะเอาเพลงนี้นะครับ ฟังพร้อมกัน แล้วก็จะเป็นเรื่องราวที่ผมจะเล่าเกี่ยวกับเพลงนี้ให้ฟังกันด้วยนะครับ เพลงนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นเพื่อนที่ผมรู้จักที่เชียงใหม่ เป็นผู้หญิงที่มีน้ำเสียงที่สุดยอดมาก แต่ว่าเขาเป็นคนที่เวลาเขาทำอะไรแล้วเนี่ยเขาชอบอยู่เบื้องหลัง เขาจะไม่ค่อยจะแสดงออกเท่าไหร่นะฮะลองฟังเพลงที่เขาร้องนะครับ เป็นเพลงพระราชนิพนธ์ของในหลวงรัชกาลที่ 9 ครับ ไพเราะมากๆครับ ฟังแล้วขนลุกเลย
สมใจก่อนนี้เคยอยากชมเขางาม ตามหุบผาพงไพรได้มาเห็นผู้พิงแพรวพรายสวยจริงดอกไม้
ผมมีความรู้สึกว่าทำนองเพราะมากนะครับที่พระองค์ได้พระราชนิพนธ์ไว้ แล้วก็คำร้องก็สวยสดงดงามมาก คนร้องเนี่ยนะครับได้มีโอกาสเข้าเฝ้า นะครับในหลวงถึง2ครั้ง ผมไปที่บ้านของเธอเนี่ยนะครับมีรูปของเธอเนี่ย นั่งอยู่ ด้านล่างในหลวงนั่งข้างบนนะครับ ที่ ตำหนักภูพิงราชนิเวศ เธอไปร้องเพลง แบบว่า ต่อหน้าพระพักตร์ในหลวงเลย เก่งมาก เป็นครูที่สอนร้องเพลงด้วย คือฟังเพลงนี้ ครั้งแรกที่ฟังเนี่ยรู้สึกแบบ อึ้งว่าทำไมถึงแบบ ไพเราะขนาดนี้ ในลักษณะของการประพันธ์ ดนตรีนั้นยิ่งใหญ่มาก และผมก็ไม่เคยเห็นว่ามีใครจะร้องได้เท่านี้นะครับ เพราะว่าเพลงนี้มีร้องหลายคนแต่ว่าผมเห็นว่าเพื่อนผมคนนี้ร้องได้ดีมากๆแล้วก็ในขณะที่ บรรเลงนะครับเพลงนี้ ก็จะมีการลักษณะที่เอา เขาเรียกว่าดนตรีนะครับ เครื่องดนตรีของทางเหนือเนี่ยสอดใส่เข้ามา ในบทเพลงด้วย ฟังทีไรก็ขนหัวลุกทุกทีครับชอบมากๆครับเพลงนี้เห็นถึงความงามของเชียงใหม่แบบเห็นทุกมุมมองเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตอนที่ร้องแบบ ประสานเสียงกัน เห็นไหมฮะ โอ้โห ดู
ได้ไป ถึง ดอยปุยเดียวดาย
เสียดฟ้าตะงานตามท้าลม คำประพันธ์ก็ เนื้อเพลงเพราะมาก ดนตรีก็สุดยอดนะครับเพราะว่าในหลวงพระราชนิพนธ์ไพเราะจริงๆดูจะลอยฟ้า ดวงชีพเดือนเคียงดาว โอ ลมพัดหนาว เพลงขึ้นไม่เข้าครับ เดี๋ยวผมจะเขียนนะครับบทความ เกี่ยวกับเพลงนี้นะครับ เป็น บทความ ซึ่งเกี่ยวกับในหลวง ในดวงใจของผม เดี๋ยวพบกันครับเดี๋ยวผมเขียนบทความก่อน